ไอทีไอทีมันแย่แล้วเว้ย
ฮะ มีอะไรหรือเปล่าวะไอ้เก่ง วิ่งมาแต่ไกลเลยนะ มีเรื่องอีกแล้วใช่ไหมวะ
อะไรเหรอพี่เก่ง
ตอนนี้กูจะเป็นรองประธานแต่พวกฝั่งเหนือมันไม่ยอมเว้ย มันจะมาชิงกับเรา
จริงเหรอวะ
จริงเว้ยมันบอกกูมาเลย
งั้นเหรอวะ เดี๋ยวกูช่วยมึงเอาไหม
ได้เลยเพื่อน
พวกมันน่ะเก่งแต่ฝีมือแต่มันไม่มีสมองไอ้เหี้ย สงสัยไม่ได้รับการเรียน
พี่เห็นว่าไอเด็กปีหนึ่งมันเก่งมากเลยนะเก่งกว่าพี่ทีกละมั้งผมไม่รู้นะ
เอาเว้ยไอสัตว์เดินชนกหาพ่อมึงเหรอไอ้ควาย
นั่นแหละไอ้ควายมาเดินชนกูทำไมอย่าด่ากูไอ้สัตว์อย่าหล่อนยากัญชา
ได้ไอสัตว์มึงเจอกู ได้ไอสัตว์ลุงตัวนี้เผื่อนะ เป็นไงละมึงคอขาดเลยทีเดียวไอสัตว์ แล้วมึงจะเอาไงกู ตายซะมึงไอสัตว์ กูไม่อยู่แล้วเว้ยไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยมีปัญญาแค่นี้แหละปากแจ๋วนักไอสัตว์หนีหางติดตูดเลยไอ้ควายเอ้ย ไปดีกว่าเว้ยไอสัตว์เอ้ย
เอ้ยอยากแดกตีนว่ะไอสัตว์เอ้ย แถวนี้ไม่มีพวกบูเลย
เออจริงพี่แถวนี้แม่งโล่งโจ้งเลย สงสัยมันกลัวเราละพี่
เฮ้ยแถวนี้มีตีนไหมวะอยากแดกจังเลยว่ะ โดยเฉพาะมึงไอ้โก้ วันนี้มึงไม่รอดแน่
มึงคิดอย่างนั้นก็มาลองกูสักหน่อยแล้ว
เออ
เป็นไงละมึงไอ้สัตว์
ทำกูสะจุกเลยนะครั้งนี้กูให้เลยสองรุมหนึ่งมา
ตายซะมึง เอาเฮ้ย มันหายไปแล้ววะ
กูยังไม่โดนเลยไอ้ควายเอ้ย เรียนมาใหม่นะน้อง
<laughs> งั้นเหรอวะ
มึงฝากไว้ก่อนเถอะ ถ้ากูรอดไปได้นะ ไอ้สัตว์กูฆ่ามึงแน่ไอ้เหี้ย โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยฟันหลังกูทำไม
ไม่เป็นไรหรอกมึงได้อยู่กับไอ้ยนแน่
มึง
ได้เวลาที่มึงต้องตายแล้วไอ้สัสมึงตายซะ
พี่โกทำไมพี่ตายเร็วงี้ไม่น่าจากผมไปเลย
ไอ้โก้กูขอโทษนะเว้ยที่กูช่วยมึงไม่ได้
กูจะแก้แค้นให้มึงเองนะเว้ย ไอ้โก้ มันต้องตาย มึงเจอกูแน่